คุณผู้ชมครับทุกปีนะครับกรมพัฒนาที่ดินจะมีการจัดประกวดการแข่งขันนะครับคัดเลือกหมอดินอาสาดีเด่นนะครับอย่างปีนี้ ชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับที่เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติก็คือคุณสมบัติเทวฤทธิ์นะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับส่วนอันดับสองนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับคือพ่อคำสิงห์มาละหอมนะซึ่งได้รองชนะเลิศอันดับสองนะครับเราจะมาถามความรู้สึกแล้วก็ทำยังไงถึงได้เป็นรองอันดับสองนะครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พ่อรู้สึกไงฮะที่ได้เป็น รองอันดับสอง
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าการจะก้าวมาสู่อันดับหนึ่งหรืออันดับสองไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราการการที่เราเข้ามาเป็นหมอดินและการที่เรามาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริการปลูกปรับปรุงบำรุงดินไม่ใช่ของง่ายก็ใช้เวลาตั้งนาน ใช้หลายๆปีและพอมาได้อันดับสองก็ถือว่าเป็นความภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เรา
อืม
มาได้ โล่อันดับสองนี่ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้น
อย่างถ้าพูดถึงที่บ้านของพ่อเนี่ย จุดเด่นอยู่ตรงไหนบ้าง
จุดเด่นน่ะจุดเด่นที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ผมอยู่ธรรมชาติจริงๆธรรมชาติที่ทำให้ผมนี่มีความสบายใจธรรมชาติให้ผมนี่มีความมานะมีตามรอยพ่อทุกก้าวคือธรรมชาติทำให้ผมอยู่ตรงนี้ได้ก็นี่คือจุดเด่นผมครับ
ครับผมแล้วทางกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยเหลืออะไรพ่อบ้างครับ
กรมพัฒนาที่ดินได้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลเรื่องวิชาการเอ่ยได้ดูแลเรื่องงบประมาณการปรับปรุงเอางบประมาณมาปรับปรุง ที่แปลงให้ให้มันมีความเหมาะสมต่อสภาพพื้นที่แบบนี้แหละครับของกรมพัฒนาที่ดินครับ
พ่อครับหญ้าแฝกมีส่วนสำคัญหรือส่วนจำเป็นในการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างไร
หญ้าแฝกนี่ถ้าเราไม่ได้ปลูกแล้วเราไม่ได้ทำจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าประโยชน์ของหญ้าแฝกมันมีอะไรคือหญ้าแฝกนี่ มีประโยชน์ต่อดินมากๆทำให้ความชุ่มชื้นในดินเนี่ย ไม่ได้จางหายไปคือไม่แห้งเร็วเพราะว่าหญ้าแฝกนี่ มีการคลุมดินเพราะว่าหญ้าแฝกนี่มีส่วนอุ้มความชุ่มชื้นให้กับดิน แล้วก็ลดความร้อนจากแสงแดดได้มากๆฉะนั้นแล้วหญ้าแฝกมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการอนุรักษ์ดินและน้ำครับคำว่าอนุรักษ์ดินก็คือไม่ให้ดินนี่แห้งเร็วกว่าก่อนปกติแล้วก็น้ำนั่นคือน้ำไม่ขาดหายจากดินเร็วเกินไป
อืม ก็มีความชุ่มชื้น
มีความชุ่มชื้นตลอดครับ
พอมาปลูกปนกับมะม่วงแล้วมันจะแย่งธาตุอาหารกันไหมฮะแย่งปุ๋ยกันไหม
ไม่ได้แย่งครับเพราะว่าหญ้าแฝกเนี่ย กับพืช พืชหลักพืชยืนต้นต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะกินน้ำเหมือนกันแต่หญ้าแฝกมันกินด้วยแนวดิ่งมันจะไม่กินกระจายเหมือนราก ไม้อย่างอื่นครับ
ครับผมเพราะที่นี่ดินมีปัญหาอะไรเห็นบอกว่านอกจากจะไม่มีไฟแล้วดินยังมีปัญหาแต่พ่อสามารถจะทำให้ปลูกพืชได้
ดินที่นี่มีปัญหาครับหนึ่งดินที่ผมอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะเป็นดิน หน้าดินมันลาดเอียง
อืม
และค่อนข้างถ้าไม่มีหญ้าแฝกอ่ะฝนชะหน้าดินมันจะยาวลงไปเลย ปุ๋ยต่างๆจะไม่อยู่ที่หน้าดินพอมาปลูกหญ้าแฝก สิ่งที่มันดีจริงๆคือ ใบหญ้าแฝกเมื่อเวลามันเปื่อยน้ำจะไม่ได้ชะไปน้ำจะไปชะหนีมันจะอยู่กับที่ แล้วก็การปัญหาปัญหาที่นี่หน้าดินมันตื้นพอหน้าดินมันตื้นเวลาหน้าแล้งมันก็แล้งแล้งจัดๆเลย
อืม
ช่วงนี้พอมาปลูกหญ้าแฝกเวลาหน้าแล้งดินมันก็ยังเย็นอยู่ดินไม่ร้อนฉะนั้นแล้วการอนุรักษ์ดินตรงนี้สำคัญคือหญ้าแฝก
ครับ ที่นี่คือจะไม่ใช่สารเคมีเลย
ไม่ใช่สารเคมีครับอยู่ที่นี่ไม่ไม่พูดเรื่องสารเคมีพี่น้องเข้ามานี่ถ้าใครจะพูดเรื่องสารเคมีเราก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องพูดสารเคมี
อืม
อ่ามันมีสิ่งอื่นๆเนี่ยหลายอย่างที่มาทดแทนสารเคมีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านจะทำหรือไม่มีแค่นั้นเอง มันอยู่ที่ใจตั้งใจไหมถ้าตั้งใจแล้วมีตั้งแผนไหมแผนว่าจะหนีจากสารเคมีจะทำยังไงถ้าตั้งแผนแล้วก็ตั้งเป้าไหมไอ้เป้าหมายปลายทางของเราอยู่ที่ไหนเราต้องคิดว่าถ้าตั้งใจตั้งแผนตั้งเป้าแล้วก็สามอย่างนี้ถ้าตั้งใจทำแล้วก็
อืม
ชีวิตเราอยู่รอดครับ
พ่อครับ มีอะไรจะฝากถึงกับพี่น้องเกษตรกรที่ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ไหมครับ
ครับพี่น้องครับเอ่อ กับพี่น้องที่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่นะผมอยากให้พี่น้องเนี่ยลด ลดละเลิกซะลดซะมาใช้ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำอ่ะเพราะว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไม่ดีทำให้หน้าดินมันเสียและก็ทำให้เราเกิด สภาวะต่างๆของปุ๋ยเคมีอ่ะครับมันจะเป็นการ ความเป็นอยู่จะดีขึ้นถ้าเรามาใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหรือใช้ปุ๋ยหมัก ที่ทำจากสารเร่งพอดต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินนะครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับนั่นก็คือคำแนะนำของพ่อคำสิงห์มาลาหอมนะครับหมอดินอาสาดีเด่นอันดับสองของกรมพัฒนาที่ดินนะครับผมซึ่งที่นี่นะครับไม่มีไฟไฟฟ้าคือไฟฟ้าไม่มีเลยแล้วก็ดินเป็นดินทรายดินมีปัญหานะครับแต่ใช้ความรู้ที่ได้การเป็นหมอดินอาสานะครับแล้วก็ได้รับความรู้จากกรมพัฒนาที่ดินนะสามารถจะปรับปรุงที่นี่ให้ทำให้จากดินที่ไม่มีรายได้นะครับทำให้มีรายได้นะครับก็อย่าลืมนะครับพ่อพยายามย้ำว่าเราควรจะลดละเลิกสารเคมีนะครับเพื่อชีวิตที่เป็นสุขของเรานะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยวันนี้ขอบคุณพ่อมากครับที่เก่งทางรายการ